ค่ะจากหน้าไพ่นะคะ ก็จะมีเอ่อดินนะคะผสมกันมังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เอ่อไม่มีธาตุลมนะคะ แล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะคะ เด่นเด่นเป็นขวาบนนะคะ ราศีธนูราศีเดียวเลยนะคะ เอ่อไม่มีธาตุลมอย่างเดียวนะคะ ก็จากหน้าไพ่นะคะสองไม้ซ้ายบนนะคะ เป็นคนไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนคนละจังหวัดคนละอำเภอคนละซีกโลกนะคะตอนนี้เขาคว้าไว้หนึ่งไม้นะคะ จากสองไม้นะคะสองไม้บนคือ เขามีสองทางให้ต้องเลือกนะคะณตอนนี้นะคะเขาอาจจะ คิดว่าจะจบหรือเริ่มใหม่ก็ได้นะคะ แล้วมันมาขยายด้วย Judgment นะคะ Judgment คือเป็นไพ่เวรกรรมกรรมสนองมีกรรมร่วมกันนะคะ ข้างล่างขยายด้วยเก้าไม้นะคะเก้าไม้ก็คือเขาเป็นคนที่มีกำแพงนะคะ หรือไม่ก็เขากำลังกำลังเอ่อปิดกั้นใจตัวเองอยู่นะคะ หรือหักห้ามใจตัวเองอยู่นะคะ หรือไม่เก้าไม้นี่คือเขาคว้าไว้หนึ่งไม้นะคะคือ เขายังมีคุณอยู่ในใจนะคะคว้าหนึ่งไม้เนี้ยหนึ่งไม้นี้ต้องเป็นสิ่งสำคัญนะ ส่วน Judgment เนี่ยเรียกว่ามีกรรมร่วมกัน คุณอาจจะเคยเป็นคู่ในอดีตชาติเขานะ เคยคู่กันมาก่อนนะคะเก้ามาลบสองไม้เหลือ เจ็ดไม้นะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างมีอุปสรรคมีเรื่องหรือว่ามีคู่แข่งนะคะ ความหมายโดยในของเก้าไม้ลบสองไม้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้แก้ไขนะเพราะเจ็ดไม้คือการแบบอะไรอยู่ข้างหน้าก็จะจัดการนะคะฝ่าฟันนะคะ แถวกลางนะคะ King of Cup นะคะ เป็นไพ่ คนเจ้าชู้คนคลั่งรักได้นะคะ แล้วก็ขยายด้วยห้าเหรียญกับ The Fool นะคะณตอนนี้นะคะ คนคลั่งรักคนเจ้าชู้เนี่ยนะคะเขาก็ยัง รักคุณอยู่นะคะถ้า King of Cup นะแถวกลางนะขยายด้วยห้าเหรียญนะคะเขาเหงาเศร้าเหน็บหนาวอยู่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะง้อคุณก็ได้นะคะห้าเหรียญหรือไม่ก็คือการขาดเงินนะคะห้าเหรียญ ขยายด้วย The Fool นะคะ เป็นคนโสดอิสระนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเขาเรียกว่าเขาเหงาเขาเศร้านึกถึงคุณนะคะเขาอาจจะ อยู่ลำพังโดดเดี่ยว The Fool ก็คือเขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือไปท่องเที่ยวไปคนเดียวก็เริ่มเหงาแล้วนะคะ นึกถึงคุณนะคะ ส่วน ขวามือนะคะ Temperance นะคะ เป็นการปรับสมดุลปรับพลังงานนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ตื่นรู้ได้นะคะ เขาอาจจะคิดที่จะปรับปรุงตัวแล้วปรับตัวเข้าหาคุณนะคะ เพราะว่ามันขยายด้วยสองถ้วยกับ Knight of Cup นะคะ Knight of Cup เนี่ยล่างขวาสุดเลยเนี่ยเป็นไพ่แทนเพศ แอล จี บี ที เป็นไพ่จีบไพ่ง้อด้วยก็ได้นะคะ มาขยายด้วยสองถ้วยนะคะ เขาจะเข้ามาจีบหรือเข้ามาสานสัมพันธ์ในเชิงคนรักนะคะ เพราะว่า สองถ้วยคือคนรักนะคะ ไม่มีมือที่สามนะคะ ก็เรียกว่าเขาจะ เข้ามาหาคุณนะคะ มาง้อมาจีบนะคะสองถ้วยขอเป็นแฟนได้นะคะ โดยที่เขาจะ แก้ไขปรับปรุงตัวนะคะ เพราะว่าเขาตื่นรู้แล้วนะคะ ว่ายังไงเขายัง มีคุณในใจนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าคุณน่าจะเป็นคู่ คู่เขาคู่กรรมหรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะว่ามาดูซีกซ้ายจะมีไพ่ Judgment อย่างที่เห็นนะคะ เขาคิดว่า ฟ้าคงลิขิตให้เขามาเจอคุณนะคะ ก็กรรมกรรมที่เคยมีร่วมกันนะคะ หรือไม่เขาก็อาจจะเคย เอ่อ ไปเผชิญชะตากรรมนะคะ อาจจะเคยนอกใจคุณแล้วก็ไปรับกรรมสนอง อาจจะเคยแบบทิ้งคุณตีจากคุณไป แล้วก็สุดท้ายก็ไปเจอคนทำเหมือนที่เขาทำกับคุณนะคะ เขาก็เลยตอนนี้อยากจะกลับมาง้อคุณแบบห้าเหรียญแถวกลางนะคะ แล้วก็ยังรักอยู่ด้วย ก็เลยออกมาเป็นแถวขวานะคะ เดี๋ยวจะกลับเข้ามา เพราะว่าตื่นรู้แล้วนะคะว่ารักคุณนะคะ ก็จะกลับมานะคะ เพราะว่าเก้าไม้ซ้ายล่างยังคว้าไม้หนึ่งอยู่นะคะ เรียกว่าเขาอาจจะมีคนเข้ามาเยอะแยะนะคะ อยู่ด้านหลังเขาแปดไม้นะคะ อาจจะหน้าที่การงานหรือว่าเป็นคนที่เคยผ่านมาในชีวิตก็ได้นะคะ แต่เขาคว้าไม้หนึ่งไว้แปลว่าคุณนะเป็นคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่า เอ่อเขาจะไม่ปล่อยให้ไปไหนนะคะ ก็เลยคว้าหนึ่งไม้จากเก้าไม้นะคะ ก็เดี๋ยวรอเขากลับเข้ามาง้อก็แล้วกันนะคะ จากหน้าไพ่รวมๆก็เป็นประมาณนี้ค่ะ